โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
ก็เดี๋ยว
พูดจริงคนยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะพระทำไมห้อยรูปประคำ
ครับ
คนไม่เข้าใจว่าเอ้าของประดับเนี่ย
ทำไมต้องห้อยพระครับ
เขาไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจไง จริงๆเนี่ยประโยชน์มหาศาลนะเนี่ย บันทึก บริกรรมเข้าไปในรูปประคำนะถึง ไม่เห็นเหรอพวกที่มีฤทธิ์เนี่ยแค่แค่รูปประคำลูกเดียวยังเป็นงูได้เลย
ครับ โอ้
เอาจริงๆ เนี่ย
แต่หลวงตาเคยบอกว่าประคำหลวงตาอธิษฐานเป็น
โอ้กินเป็นแก้วฮะ เป็นจักรพรรดิฮะ
สร้อยสังวาลจักรพรรดิ
ใช่
อืม
เป็นสมบัติจักรพรรดิ
ครับ